สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่สิริเล่าข่าวนะคะ ปล่อยทิ้งช่องเอาไว้นานเลยนะคะ ไม่ได้มาอัปเดตข่าวอะไรเลย เพราะว่า ก็ ช่วงเลือกตั้งเนาะ ก็ปล่อยสถานการณ์ให้แบบว่าเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยนะคะ ก็คิดว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วอะไรมันก็จะเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็คดี Forex 3D นะคะ ที่สิริเคยมาเล่านะคะเพื่อนๆ มันก็เงียบหายไปนะคะ ในช่วงประมาณต้นปี ก็คือมันจะเป็นช่วงที่ แมนใบเตยนะคะ โดนจับแล้วก็เข้าคุกนะคะ ซึ่งมันเป็นข่าวที่ทุกคนน่ะรู้ดีกันอยู่แล้ว แล้วก็ทุกสำนักข่าวเนี่ยเขาก็พูดถึงนะคะ ไอ้เราจะมาเล่าเนี่ยมันก็ เหมือนไม่มีอะไรใหม่นะคะเพื่อนๆ ทีเนี้ย สัปดาห์เนี้ยมันจะมีข่าว ที่ทาง DSI เนี่ยเขาเรียกว่า คดี Forex 3D ภาคที่ 4 นะคะเพื่อนๆ สิริก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาข่าวมาสรุปอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยฟังนะคะว่าไอ้ Forex ภาคที่ 1 ภาคที่ 2 ภาคที่ 3 เนี่ยเหมือนหนังเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยมันเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าช่อง กวีประชาชนเนี่ย ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับ Forex 3D มาก็หลาย episode นะคะ ทีนี้พอเราทำช่วงปี 65 เนาะพอมาปี 66 เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเลย ทีนี้สิริก็จะมาเล่านะคะ ทีนี้ในคลิปนี้นะคะก็ จะเป็น วิดีโอเสียงที่ DSI นะคะเขาให้เหมือนฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเขานะคะเพื่อนๆมารายงานข่าวนะคะ ซึ่งวันนี้ หรือว่าคลิปที่เขานำเสนอเนี่ยมันจะมีข่าวประมาณ 3-4 เรื่อง แต่ว่าสิริจะไปดูดเสียงเฉพาะที่เป็นเกี่ยวกับ Forex 3D นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆฟังก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาย่อยว่าความหมายในแต่ละช่วงน่ะมันคืออะไรอ่ะลองมาฟังกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ในเรื่องนี้นะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยได้ดำเนินการสอบสวนคดีพิเศษที่ 11/2566 นะคะเนื่องจากมีการกล่าวหาว่านายขุนณรงค์ประเทศรัฐหรือคุณกระทิงซึ่งเป็นดารานักแสดงเนี่ยร่วมกระทำความผิดในคดีนี้ด้วยค่ะซึ่ง DSI ถือว่าเรียกว่าเป็นคดี Forex ภาคที่ 4 นะคะจากการสอบสวนพบว่ามีบุคคลใกล้ชิดกับคุณ กับนายขุนณรงค์เนี่ยค่ะมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับนายอภิรักษ์โกธิแล้วก็บริษัทมีดีเพลย์จำกัดนะคะรวมถึงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายนิโกโวคูคาซึ่งเป็นผู้ต้องหาหนึ่งในคดี Forex 3D ภาค 2 นะคะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจึงได้มีการออกหมายเรียกบุคคลที่ใกล้ชิดกับนายขุนณรงค์จำนวน3รายมาเพื่อ ให้ปากคำแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวนะคะสำหรับในคดี Forex 3D นะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยดำเนินการสอบสวนมาตั้งแต่ปี 2500ปลายปี 2562 นะคะซึ่งได้มีการดำเนินคดีไปในหลายภาคด้วยกัน ในครั้งแรกเนี่ยเป็นคดี Forex 3D ภาคที่ 1 มีผู้ต้องหา 4 คนซึ่งเป็นนายอภิรักษ์กับพวกซึ่งได้มีการส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการแล้วนะคะในภาคที่ 2เป็นกรณีที่พนักงานอัยการแนะนำให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาอีก 21 รายและในภาคที่ 3 คือเป็นกรณีที่พนักงานอัยการได้แนะนำให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาอีก 16 รายสืบเนื่องมาจนกระทั่งเป็นคดี Forex 3D ภาคที่ 4 ตามที่ได้เรียนไปข้างต้นนะคะซึ่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้การนะคะสำหรับในอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Forex 3D ก็คือเป็นคดีฟอกเงินซึ่งเราได้ดำเนินคดีควบคู่ไปกับคดีมูลฐานทั้ง 4 คดีตามที่ได้เรียนมาข้างต้นนะคะในส่วนของคดีฟอกเงินเนี่ยก่อนหน้านี้คือ DSI ได้ดำเนินคดีฟอกเงินจนกระทั่งส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการแล้ว 1 คดีมีผู้ต้องหารวม 9 รายนะคะแต่ว่าจากข้อมูลทางการข่าวเนี่ยยังปรากฏว่ามีบุคคลที่มีพฤติการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหรือว่าซุกซ่อนโอนเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวกับในเรื่องนี้อีกนะคะจึงได้มีการรับเป็นคดีพิเศษที่ 42/2566 ซึ่งถือเป็นคดี Forex 3D ภาคเป็นคดีฟอกเงินของ Forex 3D ภาคที่ 2นะคะในเรื่องนี้เรามีการออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาจำนวน 8 รายเพื่อมาให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษค่ะ เพื่อให้ทราบถึง เส้นทางการเงินนะคะที่เกี่ยวข้องว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเราถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าจะได้แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็คือเป็นความคืบหน้าของคดี Forex 3D ค่ะในคดีต่อไปจะเป็นความคืบหน้าของคดีลักลอบนำหมูเถื่อนเข้ามาในราชอาณาจักรค่ะขอเรียนเชิญรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ
อ้าวฟังแล้วเพื่อนๆหลายๆคนนะคะสิริเดาว่าก็คงจะงงนะคะว่าForex 3D ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 เนี่ย มันคืออะไรนะคะ ก็คือ เอาแบบว่าไม่ต้อง พูดยาวนะคะ ภาคหนึ่งเนี่ยจะเป็นการจับนายอภิรักษ์ ตัวต้นเรื่องเลย แล้ว พอมาภาค2เนี่ยก็จะเริ่มจับพรรคพวกหรือว่า แก๊งของนายอภิรักษ์นะคะ โดยที่มีตัวละครที่สำคัญก็คือคุณพิงกี้ โดยช่วงภาค2เนี่ยแมนกับใบเตยเนี่ยยังเป็นพยานนะคะยังหลั่นล้าอยู่ แล้วพอมาภาคที่3ก็คือจะมีการจับ คุณแมนแล้วก็คุณใบเตยนะคะ แล้วก็เดอะแก๊งนะคะ ซึ่ง ในช่วงนี้จะมีหลายคนที่ โดนเรียกเข้ามาสอบสวนแต่ว่าก็หลุดไปนะคะ อย่างเช่นคุณผู้กำกับหนัง นะคะ ซึ่งทางช่องกวีประชาชนของเราเนี่ย ก็เคยได้เล่าเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้วนะคะ ทีเนี้ย ก็จะขึ้นสู่ปีนี้นะคะ กลางปี 2550 2566 นะคะเพื่อนๆ ก็จะเริ่มเป็นคุณกระทิงนะคะ อันนี้เขาก็เลยเหมือนจะแบ่งเป็นภาคๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเอามารวมกันหมดเนี่ย คดีมันไม่ได้จบทีเดียว ซึ่งถ้ามันมีภาค4เนี่ย ก็ไม่แน่นะคะว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมีภาคที่5ต่อไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวสิริจะมาทำ เป็นคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม มันจะมีข่าวที่ดัง ดังมากๆ ก็คือข่าวของคุณเพชรจ้านะคะ ก็คือมีข่าวว่า DSI เนี่ยประกาศ ก็คือส่งหมายเรียกไปให้คุณเพชรจ้าแล้วก็คุณฟิล์มรัฐภูมินะคะ เข้ามาให้การตำรวจนะคะว่า เกี่ยวข้องกับคดี Forex 3D ยังไง ซึ่งคุณเพชรจ้าเนี่ย ในช่วงที่ Facebook รวบรวมคนโดนโกงจาก Forex 3D เนี่ย เขายังเปิดทำการนะคะเพื่อนๆที่พูดว่าเขาเปิดทำการเพราะว่าช่วงเนี้ย เขาไม่โพสต์อะไรนะคะ มาประมาณ 3 เดือนไหม 3 เดือนหรือ 4 เดือนนี่แหละ นะคะ สิริก็เคยเข้าไปถาม แอดมินนะคะ ซึ่งก็คือแอดมิน A นะคะว่าเพชรจ้าน่ะ เกี่ยวข้องกับ Forex 3D หรือเปล่า เพราะว่าเพชรจ้าเนี่ยจะมีรูปภาพนะคะ คู่กับ นายดาริลยังนะคะ หรือว่าผัวของคุณซาร่านะคะ ซึ่งแอดมิน A ก็ เหมือนตอนนั้นจำไม่ค่อยได้นะ แต่เหมือนกับแกจะตอบว่าไม่เกี่ยว นะคะ ซึ่งตอนที่แกตอบเนี่ยมีคนเข้ามาด่าสิริด้วยนะคะ ว่า คุณเพชรจ้าน่ะเขาร่ำรวยอยู่แล้ว แล้วก็ ที่บ้านเนี่ยจะมีธุรกิจก็คือเปิดคาสิโนนะคะ สิริก็พอโพสต์ให้คำตอบแล้วสิริก็ลบคอมเมนต์ของตัวเองออกนะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่จะมั่นใจนะคะว่าคุณเพชรจ้าบริสุทธิ์นะคะ ทีเนี้ยวันนี้วันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ย คุณเพชรจ้าเนี่ยก็ โดนหมายเรียกนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็ทำคลิปวิดีโอนะคะออกมาชี้แจงนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคุณเพชรจ้ากันเลยค่ะว่าเขาจะชี้แจงว่ายังไงค่ะ
จากข่าวในวันนี้นะครับที่ เป็นกระแสมากเลยนะครับมีคนโทรเข้ามาหาผมเยอะมากสายเยอะจริงๆนะครับในกรณีที่บอกว่าทาง DSI นะครับ ออกหมายเรียกนะครับให้ไปเป็นพยานนะครับใน เรื่องของ Forex 3D นะครับก็ตัวผมเนี่ยได้หมายมาแล้วจริงนะครับว่าให้ไป ให้การนะครับเป็นพยาน นะครับโดยที่เราก็ ไม่รู้จริงๆว่าเราไปเกี่ยวพันได้ยังไงนะครับเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้จักกับคุณอภิรักษ์เลย นะครับไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทำธุรกรรมอะไรบางอย่างหรือหลายอย่างหรือแชร์ลูกโซ่อะไรก็ตามผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมไม่เคยเชื่อด้วยนะครับว่ามันจะได้เงินแล้วก็ไม่เคยชวนไม่เคยเลยนะครับแต่โทรไปถามแล้วเนี่ยก็บังเอิญนะครับว่ามี การโอนเงินนะครับระหว่างบัญชีของคุณอภิรักษ์นะครับแล้วก็บัญชีผมเข้ามามียอดเงิน 50,000 บาทเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2018 นะครับมี 1 ยอดถ้วนนะครับโอนเข้ามาเมื่อ 5 ปีที่แล้ว นะครับ เป็นยอดเงิน 50,000 บาทตอนแรกผมก็งงว่า คุณอภิรักษ์เขาจะมาโอนเงินอะไรให้ผมนะครับ ผมก็ เพราะเราไม่ได้รู้จักกันนะครับเรา ไม่ได้รู้จักกันนะครับก็ยังงงว่า เขา โอนเงินให้เราทำไมนะครับ ปรากฏว่าวันที่ 1 พฤษภาคม 2018 ใช่ไหมครับนั่นแหละฮะ 2018 ผมก็ ลองไปย้อนเช็คดูใน Instagram นะครับของผมนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อ 5 ปีก่อนซึ่งมันนานมากๆนะครับมันนานมากแล้วตั้งแต่ยังไม่มีไทก้าเลยนะครับกับเงินยอด 50,000 บาทผมก็เข้าไปดูนะครับรูด Instagram ไถลงไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ไปเจอวันที่ 1 พฤษภาคมจริงๆนะครับมีการโพสต์ภาพของผมนะครับผ่านทาง Instagram นะครับเป็นภาพเพจ โชว์รูมรถ นะครับเป็นโชว์รูมรถนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ทำรายการเกี่ยวกับรถอยู่แล้วนะครับใครอยากให้แชร์เพจหรือว่าจ้างให้ผมไปโปรโมทโชว์รูมอะไรก็ตามผมก็รับอยู่แล้วเป็น job ไปนะครับก็บังเอิญว่ามีการโพสต์โปรโมทภาพโชว์รูมที่ชื่อว่า RKK นะครับในวันที่1พฤษภาคมจริงๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมจำได้เลยว่าอ๋อ มีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ direct message มาทาง Instagram เพื่อให้ผมเนี่ยช่วยโปรโมทนะครับเพจนะครับเป็นภาพ ที่เขาแคปหน้าจอ IG มาเฉยๆ แล้วก็ให้ผมโพสต์ภาพนี้ภาพ IG เขาอะที่มีแต่รถอะนะครับว่าเขาขายรถนะว่าง่ายๆนะครับก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง 50,000 บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์ มาโอนเงินให้ผมนะครับแต่วันนั้นผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่าใครเป็นคนติดต่อผมมาเพราะว่าเขา DM มาเพื่อจ้างงานให้ช่วยแชร์เพจและมีค่าจ้างให้ 50,000 บาทนะครับก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับก็ที่อยากจะออกมาชี้แจงก่อนนะครับก็อยากให้แฟนคลับนะครับแล้วก็ มิตรสหายของผมนะครับก็สบายใจได้นะครับนะผมไม่ได้มีส่วนในการ รู้จักหรือไปชวนคนมาเล่นแชร์ลูกโซ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับก็คือเรื่องราวก็มีเงินอยู่1ยอดถ้วน 50,000 บาทเมื่อ5ปีที่แล้วกับการจ้างให้โปรโมทเพจ นะครับแค่นั้นเองครับ
นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็คือการอัดคลิปชี้แจง จากคุณเพชรจ้านะคะ หรือว่าพี่เพชรจ้าของคุณนิวเคลียร์นะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ FC นะคะ ได้สบายใจนะคะว่าเพชรจ้าเนี่ยไม่ได้รู้จัก กับนายอภิรักษ์นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเนื่องจาก อย่างที่สิริได้บอกไปแล้วว่าสิริเคยเข้าไปถาม ใน Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจากคดี Forex 3D นะคะเพื่อนๆ ว่าเพชรจ้าเกี่ยวข้องกับ เขาได้เล่นแชร์อันนี้หรือเปล่า ทีนี้ ทำไมสิริถึงไปถาม ก็เพราะว่า คุณเพชรจ้าเนี่ย เขาจะมีภรรยานะคะ หรือว่าภรรยาเก่านะคะ เพราะว่าหย่ากันไปแล้วเนาะ ก็คือคุณนิวเคลียร์นะคะ แล้วคุณนิวเคลียร์เนี่ยแกจะมีแก๊งเพื่อนสนิทนะคะ ซึ่งก็จะเป็นดาราเก่าช่อง7นะคะ ก็คือคุณโบภัคมลนะคะ ซึ่งเรื่องราวของคุณโบภัคมลแล้วก็ความรักของเธอเนี่ย สิริได้เล่าไปแล้วนะคะ ใน ตอนก่อนๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้สิริก็ไปแคป หน้าปกของวิดีโอที่ อยู่ใน playlist Forex 3D ของช่องนะคะ ช่องกวีประชาชนเนาะ เพื่อนๆก็ เขาเรียกอะไรสามารถ ไล่ฟังนะคะ เกี่ยวกับประวัติของคุณโบภัคมลนะคะ เพราะว่าคุณโบเนี่ยจะเป็นเมียเก่านะคะของคุณดาริลยังนะคะสิริพูดว่าเป็นเมียเลยแต่ไม่ได้แต่งงานนะคะ เพราะว่า คาดว่าก็คงได้เสียกันเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า น่าจะอยู่ห้องพักเดียวกันไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ มีภาพแบบว่าแนบชิดสนิทชิดใกล้แล้วก็พาไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของคุณโบนะคะ คือว่าอีกนิดเดียวก็น่าจะได้แต่งงานกันแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่า ก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุใดนะคะ ซึ่ง คุณโบเนี่ยรู้จักดาริลยังในปี 2018 นะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้าที่คุณโบเนี่ยจะเลิกลากับคนรักเก่า ซึ่งคนรักเก่าเนี่ยจะเป็นลูกชาย ของดาราเหมือนกันนะคะ ก็คือ คุณภัคมล ไม่ใช่สิคุณ วัสมนนะคะ ซึ่งเป็นดารา ที่เล่นหนังสมัยโบราณมากแล้วล่ะค่ะ แล้วเขาก็มีลูกชายเนาะ ทีนี้พอเลิกกับ แฟนเก่าแล้วเนี่ย ก็ค่อยมาเจอกับดาริลยังนะคะ จากนั้น มันจะมีงานที่เรียกว่างาน Baby Shower นะคะ ของคุณ นิวเคลียร์หรรษานะคะ คุณโบภัคมลเนี่ยก็เอาแฟนใหม่นะคะ ไปร่วมงานในวันนั้นด้วยนะคะ ซึ่งมีภาพนะคะที่ แอดมินเอแห่ง Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D เนี่ย แกได้แคป เป็นหน้าของดาริลยังมานะคะ แล้วแกก็ เบลอสิ่งแวดล้อมนะคะ เบลอผู้คนรอบๆดาริลยัง แต่ว่า ถ้าใครที่เข้าไปดูใน IG ของคุณ โบภัคมลจะรู้นะคะ ว่านี่คืองานของนิวเคลียร์หรรษานะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเห็นความสัมพันธ์นะคะ ระหว่าง คุณเพชรจ้านะคะ ว่าไปเกี่ยวข้องกับ Forex 3D ได้ยังไงนะคะ ก็น่าจะผ่านทางคุณโบภัคมลนะคะ ที่แนะนำดาริลยังให้รู้จัก ในคลิปที่ออกมาอธิบายเขาได้พูดถึง บริษัท RKK นะคะ ซึ่งบริษัทเนี้ย ก็จะเป็นของนายอภิรักษ์นะคะ แล้วนายแบบที่มาทำการถ่ายแบบ ซื้อขายรถนะคะ ก็จะมีคุณแมนนะคะ สามีของคุณใบเตยก็มานะคะ แถมพาคุณแม่ก็คือคุณแม่ป๋องมาด้วย แล้วคุณดาริลยังเนี่ย แกก็เป็นนายแบบในการถ่าย เขาเรียกอะไร ถ่ายแบบ จริงๆสิริคิดว่าเขาไม่ได้ซื้อรถนะคะเพื่อนๆ แค่เหมือนกับว่ามาเตะท่าว่าเนี่ยนะ มีคนดังคนนี้มีผู้ชายหน้าตาดีใส่สูท อะไรประมาณเนี้ย มาซื้อรถที่บริษัทของนายอภิรักษ์นะคะ ให้มันดูน่าเชื่อถือนะคะ แล้วทีเนี้ย คุณเพชรจ้ามาอธิบายว่าเขาเนี่ยก็มีการแชร์ลิงก์ ของบริษัท RKK นะคะ แล้วก็ได้รับเงินจากอภิรักษ์เข้ามา แค่ 50,000 บาทนะคะ ซึ่งสำหรับเศรษฐีอย่างเพชรจ้ามันน้อยมากนะคะเพื่อนๆ แต่ คุณเพชรจ้าก็พยายาม ชี้แจงนะคะว่าเหมือนกับว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าใครติดต่อมา แต่ว่าเนื่องจาก ความสัมพันธ์ ที่คุณเพชรจ้ามีให้กับคุณโบภัคมลนะคะ เขาเรียกว่าเพื่อนของเมียนะคะ ก็อาจจะทำให้มีความสนิทสนม กับดาริลยังระดับหนึ่งนะคะ แต่เพชรจ้าจะไม่พูดชื่อของดาริลยัง ออกอากาศนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าพูดเนี่ย คนก็จะรู้นะคะว่าพวกเขาสนิทกันนะคะ การที่เราจะเชิญคนมางาน ไอ้ baby shower หรือว่า งานที่ เหมือนคำว่าทายเพศลูกนะคะ ว่าจะเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่ารู้เพศแล้ว แต่ว่าเราก็มา celebrate กันเนี่ย คนคนนั้นต้องเป็นคนประมาณว่า สนิทมากหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดที่คุณโบภัคมลไม่ยอมลบรูปภาพพวกนี้ออกไปนะคะ ทำให้ยังมีหลักฐานนะคะว่าเพชรจ้าเนี่ยรู้จักกับ คนคุกนะคะ ก็คือคุณแดริลยัง คุณแดริลยังเนี่ยนอกจากจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดี Forex 3D แล้วนะคะ ก็ยังเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ ใน Facebook รวบรวมคนโดนโกงจาก Forex 3D ก็เคยแฉ คุณแดริลยังไปแล้วนะคะว่า เคยโดนทำร้ายร่างกายจาก ไฮโซทะเลนะคะ ซึ่งไฮโซทะเลเนี่ย ก็เป็นลูกชายของ ครูอ้อยนะคะ ครูอ้อยเข็มทิศชีวิตนะคะ เนี่ยมันก็จะ พันกันอีลุงตุงนังนะคะเพื่อนๆ แล้วแอดมินเอก็ยังได้แฉนะคะว่าดาริลยังเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นผู้ชายขายน้ำนะคะ หรือแปลตรงๆก็คือผู้ชายที่ ให้บริการนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ตาม เขาเรียกอะไรล่ะ ที่สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่เข้าไป ผ่อนคลายความเหงานะคะ ก็สิริก็ไม่แน่ใจนะว่าหลังจากที่นายอภิรักษ์โดนจับแล้ว ดาริลยังเนี่ยหนีไปสิงคโปร์แล้วก็ย้อนกลับมาใหม่เนี่ย เขาได้รู้จักกับคุณซาร่าผ่านช่องทางไหนนะคะ ทฤษฎีหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือดาริลยังเนี่ยอาจจะกลับมาเพื่อขายบริการที่ประเทศไทย แล้วคุณซาร่าอาจจะไปเที่ยวนะคะ แล้วอาจจะได้ ตกหลุมรักนะคะ แล้วก็เลยได้สานสัมพันธ์กันมานะคะ ที่มาที่ไปของการพบกันระหว่างสองคนเนี้ย ก็ต้องถามคุณซาร่าเท่านั้นนะคะสิริก็แค่เดาเฉยๆ เพราะว่าดูจากภูมิหลังอาชีพของเขาแล้วเนี่ย ก็คือถ้าเขาไม่มีเงินมาหล่อเลี้ยงจาก Forex 3D เนี่ย เขาก็น่าจะกลับไปทำอาชีพเก่านะคะเพื่อนๆ อันเนี้ย สิริจะ ไม่เล่า ว่าแต่ละ episode เป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามันเยอะ เพื่อนๆจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใครที่สนใจแล้วกัน คือต้องไปไล่ ดูนะคะว่าแต่ละ episode เนี่ย เรื่องราวของดาริลยังเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คุณโบภัคมลเนี่ย เขาเกี่ยวข้องอะไรกับ Forex 3D นะคะ แล้วเขามีประวัติความเป็นมายังไงบ้างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันยาวสิริก็เลย cap เป็นภาพ episode ต่างๆ มาให้ดูนะคะ ว่าเราได้มีการเล่าไปแล้วในอดีต ทีเนี้ยแต่ข่าวนะมันไม่ดัง ทีเนี้ย ข่าวเนี่ยถ้ามันจะมาดังตอนนี้นะคะ นักข่าวจะต้องไป โยงคุณเพชรจ้าเข้ากับแดริลยัง อย่าไปจับคุณเพชรจ้ามาโยงกับอภิรักษ์แบบตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีเขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ที่ เพชรจ้าไม่ยอมพูดชื่อนี้ออกมา เพชรจ้าปิดชื่อแดริลยังนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาพูดขึ้นมาว่าวันนั้นนะ ก็คือ แฟนของรุ่นน้องผมคนหนึ่ง ชื่อว่าแดริลยัง ซึ่งตอนนี้อยู่ในคุกนะครับ เขาได้ติดต่อผมมาว่าพี่ครับช่วยโปรโมทบริษัท RKK ของพวกเราได้ไหม อันนี้เพื่อนๆ คำ ออกมาแก้ตัวของคุณเพชรจ้านะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ คำผูกมัดตัวเองนะคะเพื่อนๆ เอาสิริเริ่มเสียงแหบอีกแล้ว เพราะว่าเวลาเล่านะสิริจะเล่าแบบ <laughs> เล่าแบบ uncut คือคิดอะไรได้มีภาพอะไรในหัวสิริก็จะเล่าออกมานะคะ คืออันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น เรื่องราว ของข่าววันนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมา เล่าต่อนะคะใน episode หน้านะคะ เพราะว่า สิริไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่าสิริ ทำงานนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วพอวันเสาร์ก็เหนื่อยก็นอนเนาะ แล้วพอวันอาทิตย์ก็ refresh นะคะ ก็จะมีเวลาว่างแค่วันหนึ่งนะคะ ทีนี้ จริงๆอะว่าจะจบplaylist Forex 3D ไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ เพื่อนๆก็ดูสิ มันมีภาค 4 ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แล้วไหนๆเราก็ทำภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 มาเยอะมาก นะคะ ไล่ดู episode ล่าสุดคือ 130 ตอนนะคะเพื่อนๆสิริก็เลย วันนี้วันอาทิตย์ว่างก็เลยมาเล่านะคะ โอเค เดี๋ยว Episode หน้านะคะ ก็จะมาเล่าเพิ่มนะคะ ก็จะเอาเนื้อหาจากของ DSI เนี่ย มาอ่านนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า DSI เขาเริ่ม active อีกครั้งนะคะ โอเค เจอกันคลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วยังไง เรื่องของคุณเพชรจ้าเนี่ย ให้เดานะ อาจจะเหมือนดีเจแมนนะคะ <laughs> ตอนแรกก็เป็นพยานก่อน หลังๆไปก็เข้าคุกนะคะเพื่อนๆ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ